สวัสดีครับมาพบกับห้องชิงเหรียญทองเหมือนเดิมครับมีผู้เล่นออนไลน์อยู่18ท่านครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยอยู่ที่ 2,000 เหรียญทอง ต่อแมตช์นะครับ 2,000 เหรียญทองต่อแมตช์ โอ้โหคนนี้รูปโปรไฟล์สวยงามดีนะครับ สวยงาม ไปครับผมขึ้นมาแล้ว ขึ้นไป ขึ้นมาตัวนี้ก็ตวัดขึ้นไป มาเป็น5แต้มก็ออกแนวเป็นปุ้มไปก่อนเราถ้าเขาเป็น5แต้มไป มานี่ก็ไปนี่ แปลงเป็นโจรก็ค้ำไว้เป็น กรรไกรอ้วนนะครับเป็นกรรไกรอ้วน ขึ้นมาก็ตวัดไป ตามสูตรตามสูตร ขึ้นมาตรงนี้ก็ ไปนี่ตามสูตร ขึ้นมานี่ก็ ไปนี่ตามสูตร ขึ้นไป เอาให้เลือกกิน ไปครับ ขยับมานี่ก็ ให้เลือกกินเหมือนกัน เขากินมาทางนี้เราก็ลงไปเข้าฮอต หนีมานี่ ไปนี่ก่อน เข้ากิน ไป หนีไป โฉบลงมา หนีไป ลงมานี่ ไปครับผม เอาละคู่แข่งคิดแป๊บหนึ่งนะครับ มานี่ก็ไปนี่ก่อน ทีนี้กินลงมานี่แล้วเราก็ ไปนี่ครับ มานี่ครับ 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 เรียบร้อยนะครับ ไปเลย ไป เรียบร้อยครับผม ขึ้นไป ขึ้นมาไป ขึ้นมาไป ขึ้นมา ไป มานี่ก็ ไปนี่ มานี่ก็ไปนี่ แฝงขึ้นมาตัวนี้ก็ไป ไป มานี่ ไป ตัดก่อนนะครับ จะมาตัดเรา ไป ต่อมาทางนี้ ขึ้นไป ตรงนี้มานี่ ลงไป จะมาต่อเราซิกแซก ขึ้นมานี่ก่อน ลงมานี่เราไปเข้าฮอตเฉยๆดีกว่าไหม ไม่เอาดีกว่าเส้นดีกว่าเลี้ยวมากินฟรีตัวนี้ น่าจะโอเคกว่า มากินฟรีตัวกลางนะครับ เริ่มเส้นเราแล้วนะครับเริ่มเส้นเรากินฟรีแล้ว มานี่เราก็ เข้าสายยาว มานี่ก็ ไป มานี่ก็ ไป ก็ต่อสองไป เรียบร้อยนะครับหมดเลย หมดทันที คู่ที่สองครับผม อ๋อเจอคนเดิมนะครับ <laughs> ได้แก้มือกัน เจอคนเดิมเจอคนเดิม คู่ที่สอง ไปครับ ไปครับ มาแล้วไปครับ เขาจะออกแนวเป็น5แต้มคนนี้มาครับ ขึ้นมา มานี่ เอาแล้วครับขึ้นไป มานี่ก็ ไปครับ ไปครับผม ไม่ว่ากันต่อทรงนี้ ขึ้นไป ขวางทางเราไว้ ทำท่าจะต่อสอง ต้องเข้ากินเข้ากินเราก็ ไปนี่ ต่อทิ้งไป ลงมานี่ ไปนี่ก่อน ดัก2มา7ตัวนี้ก็พุ่งไปนี่ มาทางไหนดี ขึ้นมาไป ลงมาทางนี้ ไปครับ ลงมานี่ ต่อไป เตรียมกินฟรี1ตัว มานี่ก็ กินฟรี1ตัว ลงมานี่ก็กิน มานี่ถอย ต้องลากฮอตไปนู่นนะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นก่อน เขายอมแพ้ไป กระดานที่3แล้วก็นี่กระดานที่4มานี่ไป มานี่ไป มานี่ก็ไปเหมือนเดิมนะครับ ไป ขึ้นมานี่ไปเขายังแก้เขายังอยากแก้อีปุ้มอยู่นะครับก็ยังคาใจกับแต้มเมื่อสักครู่นี้นี่แหละตัวหนีบนี่แหละ เขาหนีบขึ้นมา ว่าทำไมเป็นแบบนี้นะครับ ไป ต่อก่อนก็แพ้เหมือนเดิมนะครับต่อก่อนแบบนี้ก็แพ้นะครับ ผมเคยทำคลิปไว้อยู่นะครับมันก็จะเข้าช็อตแต้มนิยมแต้มนี้นะครับ แล้วก็สอยมานี่ แล้วก็กินไป ตัวนี้ลงมาเร็วเลยนะ ลงมาเร็วก็ไปทางนี้ก่อน ตัวนี้มันมีซิกแซกกันได้ เราหนีขึ้นไป มานี่ก็มาค้ำไว้นะครับ มานี่ก็เราพุ่งไปนี่อย่างเดียวไม่ต้องสนใจอะไร จนกว่าเขาจะเดินมาเส้นตรงนี้นะครับ เขาเส้นปุ๊บเราก็กินแค่นั้นเอง ทีนี้เราปิดนะเราอย่าเดินหนีเราปิดนะครับ เข้ามานี่เราก็ เข้าฮอสมานี่เราก็ ไปนี่ก่อน มานี่เราก็ มานี่ ตอนนี้กลัวเวลาหมดอย่างเดียว มานี่ เวลาผมเนี่ยมันจะหมด ดูลีลาแต้มนี้นะครับเขาต้องกิน2ม้วนมาครับ มาดูลีลาแต้มนี้นานไม่กินให้ผมอีกนะครับคือพอกิน2ม้วนมาหมายเลข7ผมจะ ดึง14มา5กิน2แล้วก็วิ่งสายยาวนะครับ เซ็งเลยนะครับ ไม่มีสปิริตเลยคนนี้ โอเค คู่ที่3คู่ที่3หรือคู่ที่4วะ <laughs> แต่เวลามันไปเร็วมาก เอาละมีคนออนไลน์อยู่10ท่านนะครับ แต่ละหมุนหาไม่เจอแล้วตอนนี้ หรือว่าต้องเปลี่ยนอัตรา ตัวกระดานใหม่เราเป็นคนที่เศษ มันต้องหมุนหาคู่รอเขาจบคู่ไปก่อน ระหว่างนี้ขอหยุดเวลาก่อน หมุนเจอแล้วนะครับหมุนเจอคู่แข่งแล้วแหมกว่าจะเจอ อันนี้น่าจะเป็นคู่ที่3ไปครับ มาแล้ว มาครับเมื่อกี้นี้ ได้แต้มสุดมันเลย ไปครับผม โอ้อะไรเนาะนี่ เขาเล่นแต้มอะไรเนาะนี่ กินไปทางนี้ดีกว่า ขึ้นไปครับ นี่ ขึ้นไปครับ มานี่ ต่อครับผมต่อ ขึ้นมานี่ ไปครับเตรียมตั้งต่อ ถ้าเขาแทรกเข้ากินเราก็ต่อ ขึ้นมานี่ ไปครับ ไปครับ โอ้เข้ากิน2เราเลย ไปครับ เหลือตัวเดียวเดินได้12มา16เข้ากินฟรี กินฟรีไป โอเค คู่นี้คือคู่ที่3นะครับ คือคู่ที่3ขึ้นมาก็เดินทรงเดิมครับ เตรียมจะต่อตัดข้างเหมือนเดิม ขึ้นไปนี่ เอ้า ต่อ2ผมซะเลยนี่ ขึ้นมานี่ ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ อุ้ยแทรกกิน แทรกกินไปนี่ ไปเข้าฮอตนะครับ ลงไป มานี่ก็ลงไป ไปแล้วครับ หลุดลิ้วแล้ว หลุดลิ้ว หลุดลุ่ยแล้วงานนี้ เข้ากิน2ไปนี่ เรียบร้อยนะครับ คู่แข่งยอมแพ้เลย หมุนไม่ค่อยเจอนะครับทีนี้ เอาละครับ จะหมุนยังไงถึงจะเจอลองต้องปรับลงมาหน่อย มาครับ คู่สุดท้ายคู่ที่4น่าจะใช่คู่ที่4เนาะถ้าผมจำผิดยังไงก็ขออภัยนะครับ ถ้าผมจำคู่ผิดยังไงขออภัยเพราะมันเล่นเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมีตรง หน้าปกของวิดีโออีกทีหนึ่งว่า กี่คู่นะครับ เขาเดินสุดริมขวานะครับเดินสุดริมขวา ขึ้นไป กันไกลอ้วนนะครับเราเดินกันไกลอ้วนขึ้นไป ต่อไว้ ขึ้นไป กันไกลสวรรค์มาแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไปครับผม ต่อมานี่ ขึ้นไปครับ ต่อก่อน ขึ้นไป ต่อไหมต่อเข้าฮอตนั่นแหละครับ ไปเราจะไปกินฟรีหมายเลข3อ้าวหนีขึ้นมาก่อนแล้ว งั้นเราก็ ไปนี่ครับ เราก็เข้านี่เลย อ้าวไม่กินซะอีก <laughs> โหมดนี้เขามักจะไม่กินนะครับเพราะว่าการโดนกินเยอะมันทำให้เสียเหรียญเยอะนะครับ แน่นอนเราจะเจอแบบนี้บ่อยนะครับคือเขาจะไม่กินนะครับเขาจะไม่กิน ก็ทำใจไว้แล้วล่ะครับทำใจตั้งแต่ก่อนเข้าเล่นโหมดนี้แล้วนะครับ ว่าผู้แข่งเวลาเจอกิน2กิน3กิน4แน่นอนเขาต้องหยุดเกมหรือว่ายอมแพ้ไปเลย เราทำใจไว้ก่อนแล้วครับ มันไม่เหมือนโหมด ห้องซ้อมหรือว่าโหมดไต่แรงอันนั้นไม่ได้เสียเยอะเท่าไหร่ครับ ไม่มีอัตราเสียตาม เรทการกินเท่าไหร่นะครับ มานี่ ไป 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 กินมาพี่ พี่ไม่ต้องงง เนี่ยคอยดูจะหยุดจริงไหม คอยดูจะหยุดแล้วยอมแพ้ไหม คอยดูนะ แต่จริงๆก็ยังไม่แพ้นะ น่าว่าแล้วไหมล่ะกลัวโดนกินสองนะครับ ว่าแล้วกลัวโดนกินสอง